น้อง มา มาย่างหาแขกพี่น้อง ย่างหาขายของ เงียบเงียบเด้อมื้อนี้เด้อ สงสัยแขกไปก่อน ฟูลมูนเกาะพะงันหมด เขาเจ้ามีฟูลมูนเกาะพะงันเนาะ ยายทิพย์ก็เลยมาย่าง มันหัวค่ำอยู่ มาย่างขายของนำมันหน้าหาดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวยายทิพย์สิกลับหน้ากล้องให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศก็ดีดีพี่น้อง น้ำก็บ่ขึ้น บรรยากาศก็ดี ฝนก็บ่ตกมื้อนี้ เบิ่งพระจันทร์โลดพี่น้อง พระจันทร์งามงาม พระจันทร์สวยมากเลย โรงแรมเขาเจ้างามงามพี่น้องเอ้ย หน้าโรงแรมเขาเจ้าพี่น้อง อันนี้ก็คือเขาเจ้าตั้งโต๊ะไว้แขกมานอนเล่นยามมื้อเว็นเนาะ มาอาบแดดมาอาบหยังซี้นะ เจ้าก็ตั้งโต๊ะไว้แขกก็มาอาบแดดยามมื้อเว็น ยามมื้อคืนเขาเจ้าก็ตั้งร้านอาหารไว้แขกอยู่โรงแรมเขาเจ้ามานั่งกินข้าวเนาะพี่น้อง ยายทิพย์ก็สิย่างไปฮอดหม่องไฟแจ้งๆ นะ ยายทิพย์จั่งสิย่างกลับขึ้นมา งานพระจันทร์พี่น้อง พระจันทร์เข้ากลีบเมฆ เขาเจ้ามานั่งกันกินอาหารพี่น้อง ยายทิพย์ก็สิบ่ถ่ายเด้อพี่น้องเด้อ บางทีเขาเจ้าบ่อยากให้ถ่ายเนาะ ยายทิพย์ก็สิปิดไว้ซะก่อน กลับมาแล้วพี่น้อง ยายทิพย์สิบ่ถ่ายหม่องเขาเจ้านั่งกินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ อีกอย่างหนึ่งยายทิพย์ก็ย่างขายของ ยายทิพย์ก็สิพักไว้ กลับมาแล้วพุ้นละ บัดนี้ ไปพุ้นละ อักบาพุ้นละพี่น้อง หม่องเขาเจ้าปาร์ตี้ยามมื้อแลงพุ้นละ ถามว่าเป็นตาย้านบ่ บ่เป็นตาย้านเด้อพี่น้องเด้อ มีแขกมียามอยู่ทุกหม่อง ย่างไปเรื่อยๆ พี่น้อง มันก็สิฮอดอักบาร์พุ้นละ มันเขาเจ้าปาร์ตี้กันพุ้นละ ฮัลโหล ฮัลโหล What do you want? One more. ชมบรรยากาศยามมื้อแลงนำกันพี่น้อง <coughs> ยายทิพย์ย่างขายของนำชายหาด ซ้ำอักบาร์เพิ่นเปิดปาร์ตี้นะ <coughs> พุ้นละ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มพุ้นละ แขกกำลังเริ่มลงมา ช่วงตั้งหัวค่ำแขกก็สิบ่หลายปานใดพี่น้อง 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืนแขกหลั่งลงมาหลาย เพราะเขาจะปิดตี 2 เนาะ เจ้าปิดตี 2 มื้อนี้ร้านนี้เขาเจ้าบ่เปิดร้านอาหาร บ่เปิดหน้าหาด Power, power. น้ำเซาะ น้ำเซาะ ฮัลโหล Power, power. มาฮอดอีก มาฮอดหน้าโรงแรมอีกโรงแรมหนึ่งล่ะพี่น้อง ยายทิพย์ก็สิย่างขายไปเรื่อยๆ ลูกค้าก็นั่งกินข้าว เดี๋ยวไปใกล้ๆ หม่องยายทิพย์ก็สิปิดเด้อ ปิดพี่น้อง เพราะว่าเสียงเพลงมันดัง ยายทิพย์ก็สิปิดเพลงซะก่อน โอ้ย ปิดอันโทรศัพท์ไว้ซะก่อน ยายทิพย์ก็อนุญาตปิดเสียงก่อนเด้อพี่น้อง ปิดโทรศัพท์ก่อนเด้อ ฮอดหม่องนี้ยายทิพย์ก็สิขออนุญาตปิดเสียงไว้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะเสียงเพลงมันดัง ชมภาพไปยาวๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ เสียงเพลงดังยายทิพย์ก็ตัดบ่เก่งพี่น้อง เบิ่งภาพเบิ่งบรรยากาศไปนำยายทิพย์เด้อจ้า ว่ายายทิพย์ขายของอยู่จั่งใด ไปจั่งใด อันนี้ตอนหัวค่ำเนาะ ยายทิพย์ก็ย่างหาแขก แขกยังบ่ทันได้ลง แขกเขาเจ้านั่งกินหน้าร้านอาหารเขาเจ้าอยู่ พุ้นเดิกๆ มาพุ้นเขาเจ้าสิมาโฮมกันอยู่อักบา มาปาร์ตี้กัน 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืนเริ่มลงมาแล้ว มาโฮมกันอยู่อักบาพี่น้อง ยายทิพย์ก็สิย่างขายของไปเรื่อยๆ ซ้ำเขาเจ้าลงมาปาร์ตี้กัน ถ้ามาปาร์ตี้กันก็ขายอยู่หม่องเดียวล่ะพี่น้อง วนไปเวียนมาอยู่อักบาหม่องเดียวล่ะ ช่วงหัวค่ำนี่ย่างหาแขกก่อนพี่น้อง ย่างขายของ แขกเขาเจ้านั่งกินข้าวนำหน้าร้านเนาะ หน้าร้านหน้าโรงแรมเขาเจ้าก็ย่างขาย <coughs> ชมภาพยาวๆ ไปเด้อพี่น้องเด้อ ยายทิพย์ขออนุญาตปิดเสียงไว้ เขาเจ้าจัดร้านงามงามพี่น้อง แต่ละโรงแรมจัดร้านบ่คือกัน สไตล์ไผสไตล์มัน แต่หม่องนี้ก็แขกหลาย ยามมื้อแลงยายทิพย์ก็ย่างมาฮอดนี่ แล้วก็ย่างไปอักบา ย่างวนไปเวียนมาอยู่นี่ล่ะ สองร้าน สามร้าน พระจันทร์ พระจันทร์ก็งามพี่น้องเอ้ย บรรยากาศก็ดี ฝนบ่ตกมื้อนี้ น้ำก็บ่ขึ้น เขาเจ้าเล่นไฟโชว์พี่น้อง เจ้าเล่นไฟโชว์นักท่องเที่ยวเบิ่ง ยายทิพย์ก็ย่างขายของไปนำพี่น้อง ย่างขายของไปนำ ชมถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งไปนำ บ่มีคนถือกล้องให้ ถ่ายเห็นอันแต่ร้านก็พอละ <coughs> เนาะพี่น้อง ถ่ายเอาแต่บรรยากาศงามๆ มาให้เบิ่งก็พอ เขาเจ้ากำลังเล่น การละเล่น การละเล่นโชว์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้ยายทิพย์ชาแนลนี่ด้วยจ้า เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปใหม่ต่อไปเนาะ